ครับผมก็สวัสดีตอนเช้าครับผมของวันจันทร์นะ อันนี้ให้ดูภาพไกลนะเพราะนำเสนอสีต้นนี้มีอยู่สีต้นนี้ที่ ที่มีดอกซ้อนสองต้นชั้นเดียวสองต้นชั้นเดียวจะเป็นไม้ที่เกิดธรรมชาตินะเดี๋ยวจะพูดให้เข้าใจ อันนี้จะเป็นเรียกว่าตอลูกผสมยักษ์ญี่ปุ่นฮอลแลนด์นะไม้เหล่านี้จะเป็นไม้ใหญ่นะในอนาคต อันนี้จะเป็นฟิตตี้นะครับผมไม่ต้องห่วงตัวนี้ปรับปรุงใหม่ให้สีเข้มขึ้นมากกว่าเดิมนะ จะสวยกีบจะแน่นๆหนาๆเลยเห็นไหมสวยมากต้นนี้เป็นชมพูฟิตตี้นะอันนี้เป็นไม้สีชมพูนะ สีขึ้นมาก ตัวนี้ไม่ใช่สีวนนท์นะครับผม ตัวนี้จะออกสีวนนท์จะเป็นสีขาวพื้นเดียวเลยนะอันนี้จะออกสี นวลเป็นสีไข่ๆหน่อยนะอันนี้เป็นการผสมขึ้นใหม่ ก็รอ จะ ตามนี้นะดูตั้งตามนี้นะ ตามนี้ อันนี้ไม่ใช่สีวนนท์นะครับผมไม่ใช่สีวนนท์นะ เป็นไม้ใช้เกสรของสีวนนท์มาทำ ก็เลยเหมือนกับก็เลยดูเหมือนกับสีวนนท์นะแต่ว่าไม่ใช่สีวนนท์ ก็สีวนนท์จะเป็นขาวพื้นเดียวอันนี้มันจะออกเป็น เหลืองนิดๆประมาณนั้นแหละนะ ก็ตอลูกผสมจากญี่ปุ่นฮอลแลนด์เช่นกันเป็นไม้ใหญ่ ก็มาดูอันนี้ลูกผสมญี่ปุ่นฮอลแลนด์ที่ไม่ได้เสียบนะนี่แหละลูกผสมญี่ปุ่นฮอลแลนด์จะเป็นลักษณะแบบนี้นะจะเป็นลักษณะแบบนี้ลูกลูกผสมยักษ์ญี่ปุ่นฮอลแลนด์โอ้ยบอกกับบอกชัดนะ จะเป็นแบบนี้นะครับผมอันนี้ธรรมชาติเลยนะ อันนี้ไม้ที่เลี้ยงไว้จะเพื่อเสียบแต่ว่าเห็นดอกสวยเลยไม่เสียบนะ ไอ้ดอกสวยนะ ดอกดูหวานๆนะ ตัวนี้ก็สวยเช่นกันนะอันนี้ออกดอกชุดที่สองแล้วสองต้นนี้ ตอนแรกผมว่าผมจะเอาเก็บไว้ใส่กระถางใหญ่ๆเลยนะเอาไว้ใส่กระถางใหญ่นะ เก็บไว้แล้วก็ให้เป็นไม้ต้นใหญ่แล้วก็ให้แต่งความข้างบนไม่ต้องให้สูงมาก หรือเราต้องการให้เป็นไม้ใหญ่ไม้สูงก็ตามแต่นะ ตอนแรกว่าจะเก็บไว้พอดีช่วงนี้ต้องทำบุญประจำปีหมู่บ้าน ต้องหาตังค์ทำบุญก่อนนะครับผมให้แม่ไปทำบุญ สงสารแกแก อยากทำบุญก็เลย เอาออกมาขาย ร่วมเพราะไม่มีไม้ขายหรอกไม้ดูเยอะก็จริงนั่นแต่ว่าไม้ยังไม่ได้สมบูรณ์ที่จะพอขายได้ยังไม่ทำ คุ้มนะสี่ต้นนี้สี่ร้อยห้าสิบบาท ไม้ต้นใหญ่นะไม่เล็กไม่เล็กนะ สี่ต้นนี้คุ้มนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะเพราะว่าคุ้มนะ ได้ดอกซ้อนสองต้นสองแบบแล้วก็เราได้แค่ชั้นเดียวแบบนี้ อันนี้ไปตั้งโชว์หน้าบ้านไม่อายเขานะครับผมไม่อายใครหน้าไม้แบบนี้ จะเป็นไม้ที่ความสวยเราแต่งความ เราไม่ต้องการอะไรสูงมากดอกหมดตัดยอดเลยตัดยอดออกเลยนะตัดยอดจะแตกเป็นพุ่มนะเป็นฟอร์มแล้วก็ค่อยแต่งไปเรื่อยตัดไปเรื่อย ไม้ต้องการให้แตกฟอร์มแตกพุ่มเราค่อยแต่งยอด ออกดอกหมดปุ๊บเราตัดยอดทิ้งปั๊บเขาจะแตกกิ่งมาใหม่ ได้กิ่งเยอะแล้วก็กิ่งสมบูรณ์แล้วก็ตัดตัดไปเรื่อยไปเรื่อยนะแต่งไปเรื่อยทำไปเรื่อย จะทำให้ตอต้นเนี่ย ใหญ่ใหญ่ใหญ่ขึ้นแต่ว่าจะไม่สูงจะเป็นทำการทำฟอร์มเรามาทำเล่นดูนะครับผมจะสนุกนะเราก็จะได้ชมชมที่สวยด้วย ไม้แบบนี้แต่งฟอร์มได้ง่ายทำได้ง่ายด้วย ชุดนี้ สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับผม ก็เช้านี้มาเท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณที่มาเยี่ยมชม ก็แบบนี้เหมือนกันนะ ดอกหมดเนี่ย ตัดเลยนะ เนี่ยเราตัดตรงนี้นะ เนี่ย ตัดตรงนี้นี่ ตอนตัดอยากให้แตกกิ่งเร็วนะให้เราตัดใบก่อนนะ ตัดใบก่อน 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 ตัดใบช่วงที่เราจะตัด พอตัดใบใบเริ่มหลุอ่าเราตัดใบแล้วใบเหลืองร่วงสักสามสี่วันแล้วก็ตัดยอดเลย ตัดยอดก็จะแตกกิ่งได้ดีมาก ก็มาประมาณนี้ครับผมขอบคุณที่มาเยี่ยมชมมากๆขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ